ฝากอีกนิดหนึ่งนะครับผมไก่อมพนำนะครับผม ถ้ามันเป็นน้อยนะครับมันเป็นน้อยบางทีเนี่ยตอนแรกมันบวมนิดเดียวนะครับเป็นรูนิดเดียว แต่พอไปนวดไปโดนมันทีนี้มันบวมปิดหน้าเลยนะครับมันมาได้บวมได้แบบวันเดียวมันปิดหน้าได้เลยนะครับฉะนั้นพวกนี้เราไม่รู้ข้างใน มันบวมจากอะไรนะครับผมแต่บางทีเราเห็นรูนิดเดียวแค่มุมปากนะครับพอเราไปจับทายานวดนวดไปนวดมาคืนเดียวตาปิดเลยนะครับฉะนั้น ไก่อมพนำนะครับดูก่อนนะครับ 2-3 วันถ้ามันไม่อักเสบเพิ่มนะครับ ก็เช็ดน้ำนะครับทำเนื้อทำตัวแต่ไม่ต้องไปจับหน้าเหมือนที่ผมบอกนะครับปล่อย ไม่ต้องไปปล่อยวิ่งสุ่มก็ได้นะครับผมปล่อยลู่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็แต่ถ้าตัวไหนนะครับถ้าตัวไหนดูแล้วมันฉีกนะครับมันฉีกเยอะนะครับตรงมุมปากฉีกเยอะแล้วบวมใหญ่นะครับบวมใหญ่แบบนี้นะครับ ถึงเราจะเช็ดน้ำไปนะครับช่วยเราอยากให้มันสดตลอดนะครับเช็ดน้ำไปทุกวันทุกวัน ก็ได้แค่ว่ามัน ได้แค่มันสวยนะครับได้แค่มันเช็ดเนื้อเช็ดตัวเฉยๆนะครับแต่ว่า สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้นะครับบางตัว นะครับกว่าจะหายเป็นเดือนนะครับทีนี้เราก็เช็ดทุกวันทุกวันทุกวันโดยที่ทำอะไรไม่ได้จะนวมก็ไม่ได้จะเตะก็ไม่ได้จับบินได้บ้างแต่จับบินก็ต้องมาเปิดปากแยงคอนะครับ พอบินไปซ้อมไม่ได้ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าดูว่าอาการมันบวมนานนะครับมันบวมเยอะบวมใหญ่ ขังไว้เลยครับผม ขังเลยเพราะว่ามาเช็ดน้ำแล้วนานนะครับผมนานเป็นเดือนนะครับผมนะครับก็ลองดูแต่ถ้ามันเป็นน้อยเราก็ทำเนื้อทำตัวไปเรื่อยๆได้นะครับแต่ถ้าดูเป็นนานนะครับ ขังเล่นดินรอไปเลยนะครับผมแล้วค่อยมาฉะหน้าใหม่นะครับ